สบายดีสบายดีตอนเย็นสบายดีเด้อมาทุกคน
อร่อย อร่อยจังเลยจ้ะ
อ่าแกงหน่อไม้แล้วอะไรเจอ สวยบ้างใหญ่มีแต่ตอน
อร่อยจังเลย
อืม
กินลูกกินได้ผลเลย
อืมแต่สิเอาผักเกษตรมาข่อยก็ลืม
มึงก็ไปกินน้ำลุง
อืมมีบอก
โอ้ยมันสิ
พันแลนมา
ผักเกษตรในตู้เย็นข่อยหันแล้วก่อนสิเอามากินกิน
เออ
เด็กๆพอดีเด็กๆก็เลิกมาแต่โรงเรียน อืม
มาหาเขาแล้วก็บอาบน้ำ
เชื้อชอนบริโน
จะชอบกับบริโนน้ำกับบริอาบผมก็บริ
กินกับข้าว
อืม
แบบ
แต่เรามันสิมาทางนี้ค่ะ
ดินโลด
เออเล่นนะ
มา
ว่าแซ่บเนาะมัน
ขอทางนี้ เออ สบายดีสบายดีมาทุกคน มาเด้อมาเด้อกินข้าวเที่ยงแกงหน่อไม้อืม
สมบะหรือว่าสมลิ้นกับบะ
บ่น้ำผสม
สมบะเมน
จะได้ยังบ่ทันน่ะสวนน้ำเนี่ย
โอ้ยกินหมักหุ่งตอนงิ้มหนึ่งผสมในลิ้นเนี่ย
เฮ้ยปลาแบบขมบ่
ไปเขาเนาะ อืม
อยากอยาก รู้สึก
อืม
รู้สึก
เรื่องปลาเด็กสม
อืม
อืม
ผักคะต้องเธอมาอยากสมก็สมถ้าผสมไม่เธอหรอกเนาะผักคะ
เฮ้ยมันเก่าตกแรกแล้วมันแห้งหอมถ้ามันสมมันสมแล้วส่งฝนพุ่น
อืม อ่ะละ
กินแล้วนะ
เอา
เจ้าบอกกินแต่บ่มันต้อง
เออ ว้าว
อืมเห็นได้คอยกินลูก
อืม
เท่าไหร่ไฟมาเด้อ
กินแต่โบ
คอยกิน เต็มถ้วย เอาจานให้เขาห้องในอยซะหน่อย
บางคนก็มึงคือบ่กิน
ห้องห้องนี่เลยแล้วมันผู้ปอนข่าวโลด
เขาเป็นงับเขาเป็น
ว่ามันหิวมันหิวอยู่
มันบ่สอ
ป้อนไผ
เอากินมันหิวมันหิวมันดอก
มันว่าโอ้ยมันบอกกินแกงหน่อไม้บ่ได้ <laughs> ไปโรงเรียนบ่จึงซื้อให้มัน
ฮะ
ขอดมดิ
มองเสียงลงไงลูก มองเสียงลงเนี่ย อืมมันข่าววิดีโอ อืม เป็นหน่วยเลยคุณเจ้า ไปแต่ผักขะกับไปเก็บได้กำหนึ่ง
อืม
ข่อยตอนมันเด้แล้วใครแต่มันโป่งคุณเจ้าเอ้ย ตกแรงยังไงก็พอได้กินอยู่หดน้ำ ตกแรงแซ่บเนาะ แกงหน่อยหนึ่งก็คือว่าแซ่บ
อืม
ฮ้อน
คอยนะ
เอาบ่อันกระดูกนี่
ว่าสิพากันนั่งซื้อปลาทูกับบัทันฉันมื้อเช้านี่ หาซื้อปลาทูให้ในจักเช้าพันกับบัทัน อ่ะจานกินลูก กำลังได้กินแกงมาใหม่จ้ะ
ๆจำไหมอืมพออันหนึ่ง
กับข้าว
อันหนึ่ง
ฮะ เอาข้าวยาก
เพราะมันมาเป็นเพื่อนมาเห่าปิ้งขึ้นพู
เด้จกน้ำมะนาวได้ไปกินเฮือนไม่เฒ่า
อืมพี่น้องเอ้ยผักคะผม
ปิ้งซีน
ได้ไหม
ฮะ
กวางกินมาแกงหน่อไม้กวางเอ้ย
ได้ไหม หนึ่งเฮ็ดก็มี
กินเอามาลูกก็มีแกงหน่อไม้
อันแนวแซ่บผัดกินมาแย่กินอีช่างแกงหน่อไม้
ได้ไหม
ก้าวเนี่ย
เออเขาหมักแกงหน่อไม้อันนี้ก็โอ้ย
มันบ่อยาก อยู่พุ่นก็มีแกงหน่อไม้
มันบ่แซ่บเท่าพี่เด้อล่ะ
แกง เข่า
มันอยากกินน้ำผู้ใหญ่อยากกินน้ำอามัน
ขับไปแข็งเข่าหาคนจกไปเฮ้ย
เออแบ่งแต่พุ่นไปบ่
อืมข้าวแข็งมันว่า
อืม
อืมก็เรียกว่า
มันจกมัน
แม่แม่ดำก็ชื่ออยู่หานประชุก
เออแต่เดียวกัน
ก็แข็งคือกันนะฮะ
บ่ได้หนีอ่อนได้นี่
แล้ว
ฮะ
ออม
เอออ่อนคักได้นี่
เอ้า บ้านของเฮาคือแข็งจ้ะ
แข็งคือกัน
จักแล้วจะก็ไปเปลี่ยนแหละ
บ่
เอาออม
เข่าพอมันนะนี่ค่ะ
เอา
เข่าพอมันนะมาเข่าเล่าหาขี้แกะ
อ
นี่
กับขี้แกะ
ื ม
อ่อนแต่แท้อันนี้ฮะ
แข็งกับแข็งขี้แกะอีก
ข้าวผัดสิแซ่บ
เม็ดอันนี้
ข้าวผัด
ข้าวข้าวกากเต็มเลย
เข่าเฮือนประชุก
เอา
เอออันเดียวกันนะว่าอีก
แต่การันตีครับได้ข่าวแบบนี้บ่เอาเหรอ
เอาเราซื้อถือ
บ่ได้ไปแจ้งเราได้เฮาผู้ซื้อก็กินเลย
ไปแจ้งมา
มาแล้วยันหมูว่าวเพิ่นว่า
ว่าอย่างแล้วก็เปลี่ยนให้ เออสอบเมื่อวานสอบสไลด์
อืม
เจ็ดพันห้า
เปลี่ยนให้กูกินน้ำมันอีเหล่าอีเรือ อืม
อันนี้ข่าวพอมันนะมา
แล้วเปลี่ยนสอบให้
อืมอ่อนเลย ง่าบรินี่อ่อนทำบ่ติดมือนี่ ข่อยกำลังสิถามว่า
เขา
จะซื้อห้านใด <laughs> สิถาม
พัวคอยเอาเข้าหายแล้วนะ
อืม
เขาประชุกเขาคอยจนแข็งขะแยะไม่แต่ขี้แก่
เออแข็งคันคันบ่คันบ่อุ่นกินแล้ว
ไม่เสนอแล้วลูก
บ่ได้
เปลี่ยนสอบ
คันบ่อุ่นกินตอนแรงแล้วบ่ได้
เขาซื้อ เขาซื้อแพงมันต้องได้กินข้าวแซ่บ
อุ่นก็ยังแข็ง
อืม
บ่แม่นหยัง
มันโมเมนข่าวสิบโลเช้าโล
เฮาก็ เออเฮาก็ซื้อหมูแพงเด้
เป็นสอบ
เฮาซื้อถือข้าวอัตรานั่นบ่ติ
เราก็ยังเคยบอกน้ำเอื้อยเราบอกคำไม่แข็งแต่มาเปลี่ยน
อืม
แข็งบ่เราบอก ให้กับกินบ่ได้แล้วมันแข็งเนาะ บ่แซ่บบ่สิซะ แล้วที่เราพัดเข่าสิว่าบ่เข่าแข็งเราตีจับรถ อาจจะคงขามาเปลี่ยนสอบให้ อืม
ไปบ้านมันยืดยืดวะ บายขอบายเด้อ ไม่อีกทีหนึ่ง ว้า
ปลาแดกนะพอดีพอดีแต่จ้างน้อยหนึ่งเอาเกลือลงพอดีเปี้ย
เอาใส่ดี
พอดีขอเอาถอกปลาแดกลงเค็มเด้อเค็มเด้อ <laughs> เนาะเบาบ่ได้แล้วมันเค็มมามันยากแน่เนาะ
กินไปกินมาก็คือขี้หมูกย่อย
อืมแนวมันแหละเป็นห่อเนาะ
จ้ะ
บายบายทีเดียวเลย
มันจะกินเบิ่งจะบ่เชื่อของเฮา
อืม
เบิ่งเม็ดมันก็ฮู้แล้ว
ก็ไป
อืมข้าวแซ่บ
เห็นบ่
อืม
มื้อแลงเฮาอุ่นอีก
เออ ข้าวสุกกระเทิน
คอยซื้อก่อนเจ้าเม็ดหางาม
อืม
ข้าวสุกกระเทินมันจะคือ
เม็ดงามแต่
มันจะ
เม็ดหางาม
มันจะคือเฮาเฮา
คือข้าวบ่สุก
เออ มันจะคือข้าวเฮาหนึ่งช่วยไว้หั้นนะ
เม็ดหางามแต่มันแข็งเข้าเข้าไปชอดกันเดียวกันก็เลยยาและอดกินวัดหมู่ก็แพงคือกัน
อืม
เขาไปยังบอกนะ แบบว่าเราต้องไปเปลี่ยนและเกรงใจหมู่ได้หมู่มา
หากอยู่ตลาดฮะ อยู่ตลาดเจ็ดแสนได้ อันนี้เจ็ดแสนหา
นั่น
แล้วกินหาชิป
ก็เปลี่ยนว่ะ
บ่แล้วมันขัดติดหนี้ได้อยู่นี่เฮาบ่
อืม
อืม
มีเงินหะนะคือเทศนั่น
กินนี่ได้
โดนโดนโดนขี้ไล่เทื่อหนึ่งเนาะ
แล้ว เออ
ผมมาสิขี้ไล่เลยๆว่าสิซะ
อย่างมันเอาผัดบ่มีเงินก็กินได้มีเงินก็กินได้อยู่ในนี้
อืม อืม
ก็เลยยา ไปกินข้าวนี่
ข้อยยังซื้อเทื่อละสิบโลบ่ได้ซื้ออยู่นี้
ผู้บักอันบุญกว้างไฮโซมึงบ่กินข้าวกับแกงมาใหม่นะเมยเนาะ
อืม
กูก็ยอมแล้วลูกกูผัดว่ากูอยากกินหมด ข้างหน้ามึงนั่น แล้วมึงจะกิน
กูแกงกูแกงหน่อไม้อยู่เฮือนมันก็บ่ได้สนมันบ่ได้กิน
กระต้อนั่น
บักกวางไฮโซได้สู
บ่กว้าง มึงคือบ่กินข้าว
แบบแบบเดียวกับอีนัทอะอีนัทมันยังกินแกงหน่อไม้ได้บ่พื้นบักกวางอะนะแบบมันอยากคือคนรวยนะเลือกแนวกิน
ว่าบ่กินเผ็ดบ่กินแน่นั่น
กินบ่
เอาไปนะไหม
จะบ่กิน อัดได้สัก น่าสิเป็นแม่ห้าง
อืม
เอากินข้าวบ่อัดดิบ
อืม
เออ อีนิ้งมากินหมดนี่
คันเจ้าน่ะจกไหม
กูสิ
กินหมดข้าวนี่นิ้ง
กูสิไปขายไว้ก่อนอยู่เฮือน
อาวันนี้ได้เงินแม่หักสอนเนาะ
เออผู้เฒ่าตะกี้เขาก็บอกหั้นแหล้ว
ป้าเอาพากันอิ่มบ่ล่ะ
คันเจ้าอยากเลยใช้ไหมลูก
อืม
ขอกินด้วย
แกงหน่อไม้กินบ่จักเบื่อเนาะโดนๆกินเทื่อหนึ่งพอดีค่ะ
อืมบอกให้มันต้องปะ กินดุๆก็บ่ปานใดได้ได้ได้
อ้าวเจ้าแกงขายกับบัดนี้จะให้บ่คิดอย่าง
กำลังนั่น เริ่มถอยแล้ว เห็นบ่ลูก
หน่อไม้อยู่ก็อันตัวเองผัดจะแกงกันเลยแกงแกงขายให้เขากับปันนี้มันก็บ่คิดยากเลยเนาะ คือเฮาผัดโดนๆเป็นถิดเป็นเดือนอย่างได้แกง
หมดอยู่บ่หม้อหนึ่งแต่ละมื้อ หรือว่าบ่หมด
บ่มักบ่ได้แกงหลายแกงสามสี่ถ้วยเขาบ่ได้
โอ้ผู้ใดอยากชื่ออะไรก็จึงแกงคิดว่าแกงไว้
อืม บ่
อืม
มื้อใดข้อยจะแกงเมี่ยนมันน้อยแล้วข้อยก็เกิดแกงเลย
เออเออ คิดว่านะเสือดอกแกงเป็นหมอเลย
อืม ตามสั่ง
ผู้ใดอยากสั่งแล้วก็แกงให้เนาะ
อืมเขารู้แล้วเขาก็สั่งเอา
บัดเฮาซื้อมามันก็เน่าบูดแล้ววะหรือในใดต้มไว้บ่
มันจะไปบด
บ่แล้วอันนี้หน่อไม้เนี่ยเขาต้มไว้ก่อนบ่
เขาก็ต้มกลางคืนตื่นเช้ามาเขาก็ไป
ใส่เออใส่ช่องผิดไว้
คนเต็มอยู่แล้วนะฮะ บัดนี้พัดแกงหน่อไม้มันมีคู่ห้านมีแต่ห้านเราผู้เดียว
หั่นกระตาเด้
เกี๊ยวตาก็มีแกงสแกงสมัยใช่ปะ
นี่มันลงเพชรอยู่
อืม
แห้งห้องมันแห้งครบคักแล้ว อาหารนั่นนะ
มันคนขาประจำ
เป็นตาขี้ข้านของมันนะ
เขาห้านได้เขากินห้านนั่นมาสิซะ เขาทางนี้กินทางนี้เขาทางนั้นกินทางนั้น
เขามาหันได้เขาก็แซ่บหันได้เขาซื้อหันนั่น
จะไปซักเอาบ่อันตัวนี่แม่นบ่
อะไร
อันนี้นี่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 
ตัก
เติม
แต่เออเฉพาะแต่เก่าคือบริเห็นหน้าว่ะคือบริเห็นเม็ด
สี่ห้าปีเลยยังว่าบ่
บ่
เจิมเจิม
เห็น
แล้วคนก็อยู่กับโต๊ะกลางคิวในนี้บางคนก็
สี่ห้าปีแล้วตั้งแต่น้ำทิวยังไม่ได้เกิด
เออแต่เก่าคือว่าบริเห็นนะแต่นะขี้แมงวัน
ตัววางบอดี้กับขาว ติดเป็นใหญ่
บางคนก็สีใส่ซบ
ไอ้ลำเงินบ่อิ่มใช่
อิ่มอยู่ อิ่มอยู่อิ่มอยู่ เอามาตื้อมาน้อยน้อยหนึ่งยังหลายอยู่บ่
<laughs> กินแบบนี้แหละพอมันน่ะนะฮะขึ้นหอดกินหลายบ่แซ่บ
เอาเอาบ่ แม่ยินน้ำพันนาเขายาวบ่ได้ เอา คนละอัน
กินหลายมันบ่แซ่บกินหลายฮะ
กินแล้วลูกเขานะ
กินพอดีขึ้นฮอดเนาะ
อืม
แม่
แกงจนเต็มหม้อโอ้ยไปกิน
แกงเรือฮีโมฮีมาเขา
กระปูอันดิ ปูยังไม่ตายที่ตอนแกง
กระปูในปลาแดกนะ
คงจักเม็ด
กระปูในปลาแดกหันต้องแล้วมันลอยไปลอยมาแล้วลงใส่หม้อให้มันนัวเลยซะที่ว่ามันจะบ่อันนั้นมันจะมันจะเปื่อยค่ะ
มันเกิดว่ากระปูแบบเจอมา
อืม น่ะ
บ่อิ่มจะบ่อย่างนี้
มัน มันยืนมันยืน
<laughs> จนเอื้อมช่องเทื่อแล้วบ่อิ่มบ่
กินแล้วเอื้อมเนี่ยเพิ่นว่ามันแซ่บ
เออ
อาหารแซ่บแล้วมันเอื้อมได้ <laughs> พลังมันยังหมักมันบอกอ๋อใช่ ยกโป้มันมา
โอแชร์ <laughs> โอแชร์
เดี๋ยวมันตักลงมา
หมดบ่จะกินแกงหน่อไม้นะ
มันงาน มันงานกินผักคาอ่ะบ่เคี่ยวบ่เคี่ยวกล้าม
เอาบ่สิไปเอาให้
แต่
เรากินบ่หมดครับ
เออน้อยบ่ตักลงมาก็อย่าน้อยเอาตัวของอ้ายนี่ก็ได้น้อย ตัวเขาอีเม็ดไอ้เขาไม่เท่าแล้วกินบ่เบิด ของตักเต็มถ้วยเฮ้ย
เด็กน้อยเขาอิ่มเมื่อไหร่สุดเจ้าเอ้ย
แม่ห้าตักเลยนะ
อืม แซ่บ
ยังแต่ผู้ใหญ่สองคน อืม
น้อยบ่ตักลงมาก็อย่าเด้อ
ไม่
กินสองสามคำยังว่าอยู่
ได้แล้ว
เบิ้มันเหนียวบ่
ใส่เลยบ่
เออเออท้องรถ
มันเหนียวแต่มันหมดติดมือ
ท้องเขามันว่างเขาบัดพีพี่หน่อไม้อยู่แล้วค่ะ
อืม
อุ้ย
กับตอนหิวเด้
มาตัก
กับตอนเขาหิวแห้งแน่นะเอาห่างท้องมากินโดยเฉพาะถามว่ามีหยังในท้องยังว่าได้มีหยังน้ำจอกหนึ่ง
ของไผ่นี่ ของไผ่นี่ของไผ่นี่
เอากว้างบ่
เอากว้าง อ่ะจกมาเห็ดลินเห็นยัง
น้ำบ่ได้อาบดิวมาเลย
นี่เสร็จแล้วกูเอาเห็ดแล้วนะนี่
น้ำบ่ได้อาบมาขยงขยเยงเลยได้ไปสอได้
ยังมาแล้ว ยังมาได้ครม
โอ้ยแต่คืนนี่ยังตื่นเช้ายังบ่อาบ
ขลงขลงขลงแต่บอกว่าบ่ติด
บ่ได้
น้ำอยู่
มือ
เฮ็ด
คือติด
ว่ากระบาบ
อ้าวแล้วค่อยลงมาพูดติด
คำผัวให้ก็ให้อาบน้ำก่อนแล้วก็อยู่บ่ได้ดอกมันเหนียว
ขายเลขกัน
ซาเล้งนะมึงจับใช่แล้ว
น้อยหนึ่งเมื่อยปวดขาเรา
บ่ ประกอบแล้วซาเล้งนะ
เอาไปแล้วแล้ว
ของคนสนุก
เลขสิบสองเลย
อืมมาหยุดกัน
ต้นนอนบ่
ล้น
หยุดกันเด้อกินกับข้าว
ไปโรงเรียน
แสบหลายแสบหลายพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องทิมน้อยลอยลีลาเนี่ยเด้อ
หา
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
เบาเรื่อง